จะบ้าได้เงินไปเที่ยวปีใหม่สองแสนเลยเหรอ นี่ตรงนี้เลยหลังนี้หลังนี้หลังนี้ ซื้อบ้านได้เงินเหลือสองแสนไปเที่ยวปีใหม่โอ้ห้วยปราบซิตี้บ่อวินหลังนี้เลยจ้ะผ่อนเบาๆสามพันเรียกได้ว่าที่นี่มีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆมีม้าตัวใหญ่อยู่หน้าหมู่บ้านไปเลยล่ะ นี่นี่นี่เลยค่ะ หลังนี้นะจ๊ะบ้านรีโนเวทค่ะทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่โรงจอดรถปูกระเบื้องให้ใหม่ทำสีใหม่มีหลังคากันร้อนให้พร้อมนะจ๊ะแล้วหลังนี้ สิบเก้าจุดห้า ตารางวาสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำข้างในสวยแค่ไหนไปดูจ้า บอกแล้วว่ามันรีโนเวทใหม่นะคะ ถึงแม้มันจะเป็นทาวน์โฮมแต่เข้ามาสวยหรูโปร่งดันฝ้าหลุมให้นะคะ โอโถงเลยล่ะ ของแถมก็มีให้เพียบเลยทุกส่วนของห้อง เราจะแถมของแถมให้ตรงนี้เลยเหมือนที่พี่ชายบอกนะคะว่าจะมีเก้าอี้ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวที่เราแถมฟรีๆเลยจ้าซื้อบ้านได้ของแถมเยอะขนาดนี้โคตรคุ้มอะเราไปดูห้องนอนกันเถอะ หลังนี้ถือว่าน่ารักมากๆเลยห้องนอนด้านหน้าก็แถมเฟอร์ให้จัดเต็มครบเซ็ตไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย มีแอร์ด้วยนะจ๊ะเย็นฉ่ำซัมเบ้ส่วนห้องข้างหลังนะคะเรามีหน้าต่างให้ก็คือไม่ต้องกลัวอึดอัดถึงแม้จะเป็นห้องด้านหลัง มีหน้าม่านมีหน้าต่างให้มีผ้าม่านให้พร้อมถ้ามันแสบตาก็ปิดไปเลยจ้าเป็นส่วนตัวสุดๆเลยละห้องน้ำจ้ะกว้างมากๆเลยนะคะ เราทำให้ใหม่หมดเลยสุขภัณฑ์ก็ใหม่นะคะ ก็คือใช้งานไม่ต้องกลัวมันจะมีปัญหาภายหลังเลย ห้องครัวของเรานะคะ ถือว่าโปร่งโล่งมากๆ เพราะว่าเรามีช่องรับแสงธรรมชาติให้แบบนี้เลย แล้วพูดถึงความสูงคุณผู้ชมคะดูสิว่ามันโปร่งมากๆอย่างกับมีโรงทานอยู่ในบ้านเนี่ยมีตัวดูดอากาศให้พร้อมถึงแม้ว่า มันจะเป็นบ้านที่ติดกันแต่ว่าไม่อึดอัดเลยเรามีตัวระบายอากาศให้นอกเหนือจากนั้นฮูดดูดควันจ้ะจัดเต็มไปเลยนะ ฟรีๆค่ะนี่ด้วยค่ะ ต้นไม้ไม่ใช่เตาแก๊สซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์กระเบื้องกันเปื้อนกระเบื้องพื้นเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว เก็บของใช้งานได้สะดวกใช้งานได้จริง
ลองมาดูบ้านจริงดูสิคะ
และสำหรับหลังนี้นะคะ อยู่ในทำเลที่ดีมากๆ อยู่ในนิคมแบบนี้นะคะ หายากมากๆเลยแล้วราคาเท่านี้ ผ่อนโคตรจะถูกอะคุณผู้ดูทำเลดีมากใกล้แหล่งงาน ใกล้แหล่งอาหาร ใกล้โรงเรียน คุณภาพชีวิตก็คือง่ายขึ้นมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นนี้มีถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นผ่อนเบาๆได้เงินเหลือทำเลโคตรดีบ้านโคตรสวยได้ของแถมเพียบสองแสนนำเที่ยวปีใหม่ได้เลยที่นี่เลยจ้ะห้วยปราบซิตี้ซิกซิกินดี้โฮมจ้ะเบอร์นี้เลยนะคะ ลองมาดูบ้านจริงดูนะคะแล้วจะรู้ว่าไม่ได้โม้ <laughs>